สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า เก้าสิบสอง ข้อ สอง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้สร้างโจทย์ปัญหา การบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ โดยดูจากภาพประกอบด้วย ประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย เราอาจจะ สร้างโจทย์ปัญหาได้ว่า ฟาร์มแห่งหนึ่ง มีลูกไก่ สามร้อยสี่สิบตัว มีแม่ไก่ น้อยกว่า ลูกไก่ หนึ่งร้อยตัว ฟาร์มแห่งนี้ มีแม่ไก่กี่ตัว จากประโยคสัญลักษณ์ สามร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ว่า ฟาร์มแห่งหนึ่งมีลูกไก่ สามร้อยสี่สิบ ตัว มีแม่ไก่น้อยกว่าลูกไก่ หนึ่งร้อย ตัว ฟาร์มแห่งนี้มีแม่ไก่กี่ตัว อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง ประโยคสัญลักษณ์ สองร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ จากภาพนี้นะคะ เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ว่า ลุงเก็บไข่ไก่ได้ สองร้อยสี่สิบฟอง เก็บไข่เป็ด ได้มากกว่า ไข่ไก่ หนึ่งร้อยยี่สิบฟอง ลุงเก็บไข่เป็ด ได้กี่ฟอง จากประโยคสัญลักษณ์ สองร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ว่า ลุงเก็บไข่ไก่ได้ สองร้อยสี่สิบ ฟอง เก็บไข่เป็ดได้มากกว่าไข่ไก่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ฟอง ลุงเก็บไข่เป็ดได้กี่ฟอง อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถสร้างโจทย์ปัญหาที่แตกต่างจากตัวอย่างนี้ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบจากประโยคสัญลักษณ์ ที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง